ทีนี้ เมียงปลานะครับนะ นี่ ปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ภาษาใจนะจัดแบบคำใหญ่ๆโตๆเลยนะ นี่ ใส่มีพร้อม มีลวก ทีหลังดีกว่า น้ำจิ้มของเชฟมอสเขา รสชาติแบบ เข้มข้นไปเลย อะไรเลย คำแรกเลยนะ
เป็นไงพี่
เปรี้ยวหวานเค็ม รสชาติกลมกล่อมพริกละเอียดพอดีเลย ทำขายได้เลยนะ ลองสักตั้งไหม ทำปลาเผาขาย หน้าปากซอย สัก
เอาผัก หน่อยพี่
มะเขือเผา หวานมัน เป็นหมี่
มีส้มตำด้วยครับ ตามกระแส
หอมเจียว ก็กรอบอ่ะ
นี่ครับเชฟคนย่างปลาครับ ส้มตำ
ตำป่าแล้วนะใช่ไหม
หิวเลย
กลมกล่อม
โอเค
โอเค